สวัสดีค่ะ น้องพายค่ะ จากช่อง PieChannel นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 5.1 ค่ะ เป็น EP พิเศษที่มอบให้คุณครูที่เคารพและรักของน้องพายทุกท่านค่ะ ปีนี้น้องพายเป็นตัวแทนถือพานระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ไปดูกันค่ะ ว่าคุณครูที่น่ารักของน้องพายมีท่านใดบ้างเชิญรับชมค่ะ ครูเอค่ะ ครูประจำชั้นที่มีแต่คำว่าให้ในทุกๆสิ่ง เป็นที่ปรึกษาทั้งเรื่องเรียนเรื่องเพื่อน รักมากค่ะคนนี้ ครูมิ้นค่ะ ครูสอนนาฏศิลป์สอนรำให้น้องพายที่น่ารักและใจดีที่สุดค่ะ ครูพี่ใหม่ค่ะ ครูสอนติว สวยน่ารักและใจดีที่สุด และเป็นมากกว่าครู เป็นที่ปรึกษาให้น้องพายได้ทุกเรื่องค่ะ คนนี้รักมากเหมือนกันค่ะ ครูตองค่ะ ครูสอนภาษาอังกฤษน้องพาย ใจดีที่สุดเลยค่ะ เทอมนี้น้องพายขออิงเกรด5เลยนะคะครู
They say, oh my God, I see the way you shine.
ครูอบชัยค่ะครูสอน เต้นคนแรกของน้องพายค่ะ วันนี้น่ารักที่สุดนะคะ
Take your hand, my dear, and place them both in mine.
ฝึกโหด แต่ว่าทำให้ทุกคนเก่งแน่นอนค่ะ
You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time.
ครูนุ้ยค่ะ จาก To be number one นะคะ สอนเต้นค่ะ ทำให้น้องพาย ได้ฝึกเต้นในหลาย
And oh my,
ๆ รูปแบบ ทั้งเทคนิคการเต้นสำหรับไปแข่งนะคะ
I like your style. Ooh, you make me, make me, make me wanna cry.
ครูจ๊อบค่ะ มา ตินภู ครูสอนเดินแบบน้องพายนะคะ จาก To be number one ค่ะ
And now I beg to see you dance just one more time.
ครู ถังเบียร์ AF10 ค่ะและครูกิ๊ก ค่ะ
So they say,
จาก Triple B Studio นะคะ
dance for me, dance for me, dance for me, oh.
ครูถังเบียร์สอนให้น้องพายค่ะ รู้จักชื่อเรียกของท่า และความเป็นมาของท่าเต้นค่ะ สโลแกนนะคะ เต้นโหดโหดไทยมาค่ะ
ไป ตามคุณกิ๊กไปเลย
And when you're done, I make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance.
สวัสดีวันไหว้ครูนะคะ แล้วเจอกันใน EP ที่ 6 ค่ะ มันแน่นอนค่ะ